ถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกล้งด้ายกันดีกว่า
โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
นุ่นหวัดดี
อุ๊ย กวนตีนแล้วอันนี้นั่นคือกวนตีนแล้ว นี่หาเด็กละ
สดชื่นเรามาหาอะไรดับหัวร้อนกันดีกว่าทุกคนเคยเป็นกันป่ะผู้หญิงทุกคนเนี่ยน่าจะเป็นอยู่แล้วเวลาที่สมมติว่าประจำเดือนจะมาจุดเดือดจะต่ำและยิ่งไม่ได้เนี่ยนะเป็นคนที่แบบหัวร้อนอยู่แล้วเนี่ยถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกล้งด้ายกันดีกว่าโดยที่ผมเนี่ยจะให้ของขวัญด้ายซึ่งเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งความรักฉะนั้นคือผมจะส่งท้ายเดือนแห่งความรักแบบจัดหนักจัดเต็มวันนี้เราเลยมี challenge มาให้ด้ายวันนี้ด้ายจะต้องไม่ด่าผมไม่บ่นผมด้ายถึงจะได้ของรางวัลเป็นสิ่งตอบแทนมาดูกันซิว่าวันนี้ด้ายเนี่ยมันจะหลุดด่าผมไหมแต่วันนี้ผมจะแกล้งปั่นหัวมันให้แบบระเบิดแน่นอนเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะโอเค อ่ะแล้ว บีอาบน้ำเสร็จยัง
ยัง
เขามีของขวัญจะให้ด้วยแหละ
อะไรอ่ะไม่ให้อะไรตอนนี้
เอ้าก็เห็นบีอยากได้ไม่ใช่เหรอเขาเห็นบีแคปไว้ในมือถืออะ
อันนั้น
ทำอะไรอยู่เนี่ย
อาบน้ำไง
แล้วไม่อยากได้ของขวัญเหรอ
อะไรวะอะไร
ไม่อยากได้ของขวัญเหรอเอ้าถ้าบีรู้ว่าเขาให้อะไรนี่บีอึ้งเลยนะ
อยาก อะไร
เอ้า แต่มีข้อแม้
อะไร
บีเลิกด่าเขาเลิกบ่นเขาสักทีได้ปะ
เอ้าก็อย่าทำให้บ่นดิ
วันเดียวก็ได้อะวันเดียวเลยถ้าบีทำได้นะเขาให้ของขวัญบีเลย
เอ้าก็ซื้อมาแล้วเปล่า
ซื้อให้ก็ให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ ทำได้ปะล่ะ
เอามาจะให้ก็ให้ดิ
เอ้าก็มีข้อแม้ไง
จะให้ก็ให้
รับคำท้าเขาไหมล่ะรับข้อแม้เขาไหมล่ะเอ้า
อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ
ไม่บอกไง ใช้ได้อยู่เปล่า
ใช้อยู่แป๊บนึงแป๊บนึง
ตอนนึงขอเป่ากัน
โอ๊ย
อ้าว
โอ๊ย
เฮ้ยขอโทษ เขาทาแป้งโทษทาเผื่อทาเผื่อ
แกล้งปะเนี่ย
เป่าไปดิอ่ะเขาเป่าให้อ่ะ
เธอ เอ้า กวนตีนแล้วอันนี้นั่นคือกวนตีนแล้ว เอาแค่นี้แหละ มึงนี่ไม่เข้ามานะ โอเค ทำอะไรอีก
ฝุ่นไง แป้งมันหกเขาก็มาเก็บให้เนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวก่อนอุ้ยเดี๋ยวก่อนอุ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยแป้ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้าว
อะไรก็มันฝุ่นเยอะ
นอนเลย
ทำไมถึงทำกับฉันได้
สะอาดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
ก็บีบอกว่าของเล่นมันเกะกะห้องนอน
อะไรแล้วบีจะเอากระเป๋าออกมาทำไม
เอาก็เดี๋ยวเอามาเก็บในตู้นี้ไง
ไม่ได้ โอ๊ยจะมาวางกองทำไมอ่ะออกไปเลยไม่ต้องเอาบูเดี๋ยวไว้ที่บ้านก็ได้มันพูด
บ่นเหรอ
ไม่บีก็เอาไปไว้ตรงห้องนั่งเล่นไปมันอยู่กับแบร์บิ๊กตัวใหญ่3ตัวนั่นน่ะ ออกมาก็ไม่เก็บ ต้องมานั่งเรียงใหม่ หัวมึงหาเด็กหาเด็ก หรอ
อีล่ามึงผอมลงเยอะหรอ
ไม่แต่งตัวอยู่
อ้าวแล้วนี่แต่งหน้าไปไหนเนี่ย
ออกไปกินข้าว
กระเป๋าหวีอะ
มึงดูดิวันนี้มันกวนตีนทั้งวันเลยเว้ยมันบอกว่ามันให้ของขวัญวันวาเลนไทน์กูเว้ยแล้วบอกว่าห้ามกูด่ามันวันหนึ่งห้ามกูบ่นแต่มันบอกว่าถ้าเกิดกูบ่นอ่ะมันจะไม่มีอารมณ์ให้เว้ย
ก็ถูกนี่
นี่กูกั้นอยู่มันกวนส้นตีนกูมากเลยนะวันเนี้ยถุงรองเท้าละหนึ่งเนี่ยรองเท้าบูทด้วยกูเนี่ยขยะเอาแง่ขยะเอาขยะไว้ใกล้ๆกูแล้วกูจะพยายามจะปั่นให้กูโมโหบางทีแบบเผื่อเจอกันวันนี้เลยไง
ทำอะไรอ่ะคุยกับนุ่นเหรอ
เนี่ย
นุ่นหวัดดีนุ่นหวัดดีนุ่นหวัดดี
อุ้ย
นุ่นหวัดดี
สวัสดีค่ะ
โอ้ยทำอะไรเนี่ย
ไปทำอะไรอ่ะเมื่อกี้
มันปัดมือกูเว้ย
ไม่ใช่ก็จะแบบจะยกมือไปพายนุ่นไงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่หัวหิน
โอ้โหมีผู้ชายอยู่นู่นปะเนี่ย
ไม่มี กำลังจะกลับแล้วเนี่ย
โอเคโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน เจอกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อีนุ่นดู
แต่งหน้าใหม่หนึ่ง
โอเคเจอกันบนที่กรุงเทพขับรถดีๆบ๊ายบาย
A few moments later.
เอ้า
อะไร
ไม่เปลี่ยนชุด
เอ้าก็ไปชุดนี้อะทำไมอ่ะเขาก็แต่งตัวดีออก
เอาเดี๋ยวอะไร
นี่นะ
เขาดูอยู่ เอาออกโอ้ยนี่
ฮัลโหลฮะฮะ ว่าไงนะฮัลโหลฮะฮะ ว่าไงนะเฮ้ย อ๋อ นี่ตกใจหมดเลย ฮะ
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 ฮะ ไปคุยไกลดิทำไมอยู่ไหนลูกทำไม
หาเขาดิเอามา ขโมยลูกอยู่ไหน
โอ้ยอะไรเสียงดัง
คู่หูเราไปไหนฮะขโมย
โอ้ยไฟเสียงมันดัง
บีเขาก็ว่าเขาให้บีไปเยอะนะทำไมบีไม่ค่อยสวยเหมือนคนอื่นเขาเลย บีเอาเงินไปทำหน้าบ้างไหม
โอ้ยเฮ้ยก็มาลำกวนส้นตีนนะเนี่ย
บีไม่เอาไปทำบีไม่เอาไปทำหน้าบ้างเหรอฉีดนงฉีดหน้าเดี๋ยวนี้เขามีรถเหนียงด้วยนะ
คือจะลังจะยั่วโมโหใช่ปะ เฮ้ยพอกูจะทำนะโอ้โห ไม่ชอบผู้หญิงทำศัลยกรรมเยอะ
มันก็ทำพอดีไง
เขาบอกให้เคลียร์งานเป็นเดือนให้เขาเขาจะได้ไปโมหน้าใหม่สักทีอย่ามากวนได้ไหมวันนี้ว่าหงุดหงิดจะเป็นเมน
เนี่ยหงุดหงิดใช่ไหมหัวร้อนแล้วใช่ไหมร่างกายขาดน้ำน้ำไหม
ไม่เอาน้ำ
แล้วบีกินอะไร
กาแฟ
มีน้ำจะกินกาแฟมีกาแฟจะกินชานมมีชานมจะกินโอเลี้ยงมีโอเลี้ยง
A few moments later.
นี่ครับคุณหญิง
ใช่
ก็บีอยากกินอะไรอ่ะ
นุ้ยโอ้น่ากิน เดี๋ยวไม่ใช่กาแฟไม่ได้แกล้งนะไม่เอานะอย่าเล่นนะขอร้องต้องออกไปข้างนอกด้วย
มา เอาแกล้งอะไรเขาไม่ได้แกล้งบี
ไม่หอมดีอ่ะ
กาแฟปะล่ะ
อร่อยอ่ะ
อ่ะกาแฟปะล่ะ
อร่อยเลยอร่อยเลยอร่อยเลย
กาแฟไหม
ไม่ใช่กาแฟอะไรอ่ะชานม
กาแฟ
ชานม
กาแฟผสมชานมเขาไม่ได้แกล้งบีแล้วเนี่ยเขามาเอาใจบีไง ก็บีชอบกินทั้งกาแฟทั้งชานมนี่ไงเขาก็เลยผสมกันมาให้เลย
เหรออร่อยอ่ะ
นี่สูตรเขาทำเองเลยนะเนี่ย เชื่อปะ
เชื่อ
จะบ้าเหรอบี เนี่ยเขาเพิ่งไปซื้อมาเลยเนี่ยกาแฟผสมชานมของ NESCAFELatte เพราะเขารู้เลยว่าบ่ายๆแบบเนี้ยบีอะชอบกินทั้งสองอย่างแล้วบีก็เลือกไม่ได้เขาก็เลยหาซื้อมาเอาใจบีไง
แปลกๆเดี๋ยวก่อนมีกล้องวะเนี่ยมันขายของอะไรอยู่วะเนี่ยเอาดีๆขายตรงๆเลยยังไง
ไม่เนี่ยอันเนี้ยคือ NESCAFELatte Milk Tea เอ็กเพรสโซ่เนี่ยแก้วนี้แก้วเดียวนะมีทั้งกาแฟแล้วก็ชานมให้บีเลยเนี่ยหอมหวานกลมกล่อมใช่ไหมล่ะ เห็นป่ะเพราะว่าบีอ่ะมีแค่กระเพาะเดียวแต่บีก็อยากกินทุกอย่างเลยทั้งชานมทั้งกาแฟนี่ไงมันก็รวมมาป่ะ
แต่มันอร่อยนะ
แล้วบีรู้ป่ะว่าเนสกาแฟเนี้ยมีรสคาราเมลบิสกิตด้วยนะเพราะว่าปกติแล้วผู้หญิงอย่างบีเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินขนมหวานเวลาไปร้านกาแฟบีก็ต้องสั่งขนมอันเนี้ยเขารวมกันมาเลยเป็นกาแฟผสมคาราเมลบิสกิต
อุ้ย
หอมหวานคาราเมลกินแล้วเนี่ยบีจะได้อารมณ์ดีไง เป็นไงอร่อยใช่ไหมล่ะ
แต่มันก็อร่อยจริงๆนะ
ถูกใจปะ
ถูกใจถูกใจ อย่าบอกนะ
เนี่ยแหละของขวัญที่เขาเตรียมไว้ให้บี
โอ๊ยแค่นี้หรอ
เอ้าแต่มันก็หน้าบีก็ happy ไงบีดูดหมดเลยแต่พอบีกินเข้าไปปุ๊บบีมีความสุขเพราะมันเป็นของที่บีชอบ
ถามเขายัง
หน้าบีมันออกอยู่แล้วแหละ
โอ๊
เนี่ยรู้เปล่าว่า
ย
NESCAFELatte เนี่ยออกใหม่เลยนะนี่เขารีบไปซื้อให้บีเลยเนี่ย
โอ้นึกว่าจะให้กำไรคาเทียให้รถสปอร์ตกูโอ้ยจะขายของเนี่ยกูกล้องอยู่สักที่แหละกูว่าเนี่ย
ชอบไหม
ชอบไง <laughs> ดี นี่ แจ๋วแจ๋ว
สำเร็จแล้วทุกคน
ค่าตัวอย่าลืมนะคลิปนี้คนเดียว
นี่เป็นไงทุกคนมีหมวกน่ารักน่ารักงี้ด้วยมันเป็นเหมือนกับที่ไอซ์กับเจเจแบบว่าใส่ในหนังไงของ NESCAFELatte นี่อันนี้เขาเรียกว่าน้องลูกกระตาส่วนนี่ครับน้องปากปากจัด นี่แล้วก็ยังมีน้องใบชาแล้วก็น้องสมองจริงๆน้องสมองเนี่ยบอกกับบีนะเพราะบีเป็นคนไม่ค่อยมีสมองค่อยมีสมอง
โอ๊ยเป็นไร
เอาคืนนะครับผมถ้าใครอยากที่จะได้หมวกน่ารักน่ารักแบบนี้สามารถเข้าไปซื้อ NESCAFELatte ไม่ว่าจะเป็นรสนี่เลยครับ milk tea เอสเพรสโซ่หรือว่ารสคาราเมลบิสกิต
อร่อยมาก
ได้ใน Shopee ครบ379 บาทรับหมวกน่ารักน่ารักแบบนี้ฟรี รีบเข้าไปซื้อกันนะครับ